วันนี้มาเด็ดบัวกันค่ะ นี่ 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 อันนี้แก่แล้วนี่ เด็ดได้ แม่เขาเด็ดยังไงอะเด็ดอย่างนี้เหรอ
ไม่หักเลย
ปึ๊บ นี่นะคะ เด็ดปึ๊บ อย่างนี้
ลิงอะมันฉลาดลิงมันแกะเปลือกแกะ
นั่นฉี่แก้ว
ข้างหลังก็ฝักนะไม่แก่ ตูด
นี่ถ้าแสนดีไหลลงมาแล้วพี่ปังช่วยไง
มีปัญญาขึ้นไหม
พี่ปังไม่มีปัญญาช่วยแสนดีแล้วเนี่ย นี่นะ เอาฝากยายสมไว้ก่อน
หน้าพายเรือเก็บ
อ่ะ ฝาก ดีมาดูนี่อีกเร็วดี มาดูนี่อีกเร็วมา
มะม่วงวัด
ไม่เอาแล้วจะกลับบ้านแล้วน่ะ
กลับแล้ว
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
นี่ก็จะมีต้นขนุน ลูกขนุนเพียบเลยเนี่ย นี่
ม่วงลูกเบลอ
ลูกขนุน แล้วก็นี่มะม่วง มะม่วงเต็มเลยนะเนี่ย
นี่
นี่มะม่วงเกือบทุกต้นเลย เออลูกใหญ่
อืม
เนี่ยลูกเยอะมากแล้วก็ ไม่มีคนเก็บนี่ชะอม ใช่ไหมยอดชะอมนี่เต็มเลยนะเนี่ย เอาอ้วน โอ้โหแม่มะม่วงลูกนั้นใหญ่มากอ่ะ
เนี่ย ของตรงนั้นแหละเรียงสามลูก
ใช่ โอ้โหใหญ่มาก ไปไหนอะ
จะโฉบแสนดีนะ
ใช่โกรธแสนดีแล้วน่ะ กลัวแสนดีมันทำอะไรลูกเขาอะ โอ้ยน้องก็ตัวเตี้ยแค่เนี้ย ตัวเองบินอยู่บนท้องฟ้า <laughs> ตัวเตี้ยแค่เนี้ยทำอะไรใครได้ ฮะ ใช่ไหมอ้วน ตัวเตี้ยแค่นี้ทำอะไรใครได้
หลังบ้านเราก็แก่แล้ว
ไปกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว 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 กลับบ้านแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
อืม